ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็ยังอยู่ในโซนภาคใต้นะครับ ก็จะทำคลิปนะฮะเกี่ยวกับสะพานเนาะ นะตอนนี้ก็ผมก็อยู่ตรงแถวเกาะยอนะครับ ก็จะมี เนี่ยครับสะพานที่ผมกำลังจะขึ้นเนี่ย นะครับ นะมันจะเป็นสะพานสองต่อนะครับต่อแรกกับต่อที่สองนะฮะแล้วก็มีความเชื่อจากที่ผมได้รับรู้มานะฮะ ก็คือแบบว่าถ้าอยากได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเราก็ กั้นหายใจแล้วก็ อธิษฐานนะครับนะตั้งแต่ต้นสะพานเลยยังถึงนู่นนะสะพานไหนก็ได้เลือกเอานะฮะแต่ผมทำสองสะพานเลยนะ ก็คือกั้นหายใจแบบหน้าเขียวกันเลยอะรอบนั้นอะนะฮะ แต่ความเชื่อนี้มันมาเข้ามาในหัวผมได้ยังไงผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าที่มาที่ไปมันมายังไงนะฮะ แต่ผมมาทีนี้ทีไรนะผมก็จะทำตลอดเลยนะแล้วก็จะขอสิ่งที่เราอธิษฐานอะไรประมาณนี้ครับนะ ไกลอยู่นะ <laughs> นี่ก็คือจะน่าจะพ้นช่วงแรกนะครับ จะมีวัดมีพระนอนอยู่ด้านข้างแล้วก็เป็นวิวสวยเหมือนกัน นะครับ
จะไปให้สุดยอดเหนือลงสุดแดนใต้จะไปให้สุดยอดเหนือลงสุดแดนใต้จะไปให้สุดยอดเหนือลงสุดแดนใต้ล้อหมุนออนทัวร์เจอกันที่ไหนก็ลองมาทักได้ไปให้สุดยอดเหนือลงสุดแดนใต้
เนี่ยพอลงมาปุ๊บเดี๋ยวมีขึ้นอีก ก็บรรยากาศ ตอนนี้ก็นะฮะ ไม่แดดไม่ร้อนนะก็อย่างที่เห็นนะครับมันจะดูครึ้มๆผมมาช่วงที่จังหวะพายุเข้า
จะไปให้สุดยอดเหนือลงสุดแดนใต้
สงขลาพอดีเลย
จะไปให้สุดยอดเหนือลงสุดแดนใต้ล้อหมุนออนทัวร์เจอกันที่ไหนก็ลองมาทักได้ทั่วประเทศไทยฉันจะไปให้หมดทุกที่ตราบใจยังมีแรงพวกเราต้องลุกต้องรีบ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นต่อที่สองนะครับผมไม่แน่ใจนะว่าตรงเนี้ย ชื่อว่าสะพานอะไร เดี๋ยว ผมกลับไปหาข้อมูลแล้วเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในคลิปเนี่ยแหละนะชื่อของสะพานนะ
ออกไปทำตามใจตัวเองอย่ามัวแต่หนีก่อนจะหมดแรง
นี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยสะพานติณสูลานนท์เราลืมได้ไงเนี่ยใช่แล้ว
รีบทำในขณะที่แรงยังมีใช้ชีวิตให้คุ้มค่าออกไปเปิดโลกกว้างมีอีกหลากหลายมากมายที่เรายังไม่เคยทราบจะเหนือใต้ออกตกจะไปให้หมดทุกภาคไปให้หมดทุกที่ไม่ว่าทะเลหรือธรรมชาติคุณลองคิดดูว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากโลกบ้างธรรมชาติคัดสรรให้เรารู้จักความหมายของคุณค่าลืมนู่นลืมนี่แล้วออกมาเที่ยวข้างนอกบ้านเลิกมองหน้าจอไปกับพวกเราชาวฟอร์ซ่าจะไปให้สุดยอดเหนือลงสุดแดนใต้จะไปให้สุดยอดเหนือลงสุดแดนใต้จะไปให้สุดยอดเหนือลงสุดแดนใต้ล้อหมุนออนทัวร์เจอกันที่ไหนก็ลองมาทักได้จะไปให้สุดยอดเหนือลงสุดแดนใต้จะไปให้สุดยอดเหนือลงสุดแดนใต้จะไปให้สุดยอดเหนือลงสุดแดนใต้ล้อหมุนออนทัวร์เจอกันที่ไหนก็ลองมาทักได้จะไปให้สุดยอดเหนือลงสุดแดนใต้จะไปให้สุดยอดเหนือลงสุดแดนใต้จะไปให้สุดยอดเหนือลงสุดแดนใต้ล้อหมุนออนทัวร์เจอกันที่ไหนก็ลองมาทักได้ จะไปให้สุดยอดเหนือลงสุดแดนใต้ จะไปให้สุดยอดเหนือลงสุดแดนใต้ จะไปให้สุดยอดเหนือลงสุดแดนใต้ล้อหมุนออนทัวร์เจอกันที่ไหนก็ลองมาทักได้ จะไปให้สุดยอดเหนือลงสุดแดนใต้ จะไปให้สุดยอดเหนือลงสุดแดนใต้ จะไปให้สุดยอดเหนือลงสุดแดนใต้ล้อหมุนออนทัวร์เจอกันที่ไหนก็ลองมาทักได้ ทั่วประเทศไทยฉันจะไปให้หมดทุกที่ตราบใดยังมีแรง
สุดแล้วนะครับ ข้ามสะพานทั้งสองสะพานเรียบร้อยนะครับสะพานติณสูลานนท์นะ
แรง
ครับ
รีบทำในขณะที่แรงยังมีใช้ชีวิต
ก็ คลิปนี้ก็เป็นการ
ค่า
รีวิวสะพานตรงนี้แล้วก็เนาะ
หลากหลายมากมายที่เรายังไม่เคยทราบใต้ออกจะไปให้
อย่างใครที่เคยมาแล้วก็ ดูอีกรอบก็ไม่เป็นไรเนาะแต่คนที่ยังไม่เคยมาหรือ
ไป ไม่ว่าทะเลธรรมชาติ
คิดว่า ไม่มีโอกาสได้มาเอาพูดง่ายๆเลยเนาะบางคนก็ไม่ได้แบบ
เราได้ อะไร บ้างธรรมชาติและสัตว์ที่เรารู้จักความหมาย
อยากขับไกลอย่างผมอ่ะ ก็ถือว่าดูคลิปผมแล้วก็เหมือนซ้อนท้ายผมมาผมพามาดูแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นการรีวิวสะพานอีกนะครับ ของจังหวัดพัทลุงเดี๋ยวไงตามไปดูกันนะครับว่าสะพานอะไร นะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ
ก็ลองมาทักได้
สวัสดีครับ